สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เด็กๆอยู่กับพี่แพทอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่แพทนะคะมีกิจกรรมบริหารสมองสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม Brain Gym นั่นเองค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปเริ่มทำกิจกรรม Brain Gym กันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะเด็กๆให้เด็กนะคะกำมือขึ้นมาสองข้างค่ะ จากนั้นนะคะ มือข้างขวานะคะให้เด็กนะคะ ชูนิ้วชี้ขึ้นมาด้านบนค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ชูนิ้วชี้ขึ้นมาทางด้านขวานั่นเอง ตอนนี้นะคะ ด้านมือขวานะคะ พี่แพทชู1นิ้วใช่ไหมคะ ให้เด็กนะคะสลับข้างจาก1ก็จะเป็น2จาก2ก็จะเป็น3จาก3ก็จะเป็น4และจาก4ก็จะเป็น5นั่นเองค่ะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันค่ะเด็กๆช่วยพี่แพทนับนะคะ1 2 3 4 5อีกครั้งนะคะเด็กๆ1 2 3 4 5เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่าที่2นะคะ เด็กๆเราจะมาทำท่าจีบ L กันค่ะ ให้เด็กนะคะทำมือจีบแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกมือหนึ่งเป็น L ค่ะ แล้วเราจะสลับข้างกันนะคะ แบบนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาทำพร้อมกันนะคะ เด็กๆโดยนับ5ครั้งค่ะ1 2 3 4 5อีกครั้งนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5พอจะทำได้กันไหมคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะทำได้ไหมคะ เด็กๆสามารถไปฝึกทำกันได้นะคะ พอจะทราบไหมคะว่ากิจกรรมเบนยิมนี้มีประโยชน์อย่างไร กิจกรรมนี้นะคะจะช่วยให้เด็กนะคะมีความจำที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็เป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆกิจกรรมต่อไปนะคะ พี่แพทนะคะจะมาให้ความรู้เด็กๆ1เรื่องด้วยกันค่ะเด็กๆแต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆลองสังเกตรอบตัวพี่แพทสิคะว่ามีอะไรอยู่รอบตัวพี่แพทบ้าง ใช่แล้วค่ะ มีต้นไม้ มีบ้าน มีรั้ว มีกระจกด้วยใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เรียกว่าสิ่งแวดล้อมค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพี่แพทนะคะจะมาให้ความรู้เด็กๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมของเรานั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ การดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ เด็กๆ มีวิธีทำดังนี้ค่ะ ข้อที่1นะคะ เด็กๆก็ปิดไฟเมื่อไม่ใช้ค่ะ ปิดพัดลม ปิดไฟ เป็นการประหยัดไฟนะคะ แล้วก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ ประหยัด ค่าใช้จ่ายเรื่องไฟด้วยค่ะเด็กๆนะคะ เด็กๆเราจะมาใช้รถโดยสารแทนรถส่วนตัวกันค่ะ เมื่อทุกคนใช้รถส่วนตัวใช่ไหมคะ ก็จะเกิดควันเต็มไปหมดเลยทำให้อากาศของเรานะคะเป็นพิษ ถ้าเราอยากลดพิษทางอากาศนะคะ เราก็ใช้รถโดยสารค่ะ หรือว่าใช้จักรยานเดินก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการลดควันพิษค่าอากาศของเรานะคะ ก็จะได้สดชื่นนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าพี่แพทสะพายอะไรอยู่ ข้อนี้นะคะเราจะมาใช้ถุงผ้ากันค่ะ แทนถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่าถุงพลาสติกนะคะ ย่อยสลายเป็นร้อยๆปีเลยนะคะ กว่าจะย่อยสลายได้ทำให้ โลกเรานะคะ มีขยะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ทางที่ดีนะคะ เราก็หันมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่าค่ะ เพื่อให้ ขยะนั้นลดลงค่ะเด็กๆไปนะคะเด็กๆคนที่ชอบตัดต้นไม้หรือว่าเด็ดใบไม้เนี่ยเป็นคนที่ไม่น่ารักเลยนะคะ เพราะว่า ต้นไม้เนี่ยจะช่วยให้อากาศของเราเนี่ยสดชื่นบริสุทธิ์ถ้าเราตัดต้นไม้แล้วจะเป็นยังไงคะ ก็จะทำให้อากาศเนี่ยไม่น่าอยู่เลยใช่ไหมคะ ไม่มีความสดชื่น ฉะนั้นนะคะ เราตัดต้นไม้ดีไหมคะ ไม่ดี เราต้องทำยังไงคะ เราต้องช่วยกันปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะเด็กๆ เพื่อจะเพิ่มต้นไม้ให้กับบ้านเรานะคะ ทำให้บ้านเรานะคะ สดชื่นแล้วก็ร่มรื่นเย็นสบายด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเด็กๆ วิธีการกำจัดขยะของเรานะคะ ก็คือการทิ้งขยะให้ลงถังค่ะ ทางที่ดีนะคะ เด็กๆก็แยกขยะให้ถูกต้องด้วย ขยะอันตราย ขยะเปียก ขยะแห้งแบบนี้นะคะ เป็นการช่วยคนเก็บขยะนะคะ เขากำจัดขยะได้ถูกวิธีทำให้ กำจัดขยะได้ง่ายขึ้น ขยะก็จะลดลงนะคะ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ การเผาขยะนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้อากาศของเรานะคะ เป็นพิษ ฉะนั้นนะคะ เราต้องทิ้งขยะให้ลงถัง แล้วก็ไม่เผาขยะเพื่อลดมลพิษทางอากาศค่ะเด็กๆ ข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆ เราดูแลสิ่งแวดล้อมรอบบ้านแล้ว เราก็ต้องอย่าลืมดูแลสิ่งแวดล้อมภายในบ้านค่ะ โต๊ะเก้าอี้ที่นอน ห้องน้ำห้องครัว เราต้องทำความสะอาดให้หมดเลย เพื่อให้บ้านเราสะอาด สิ่งแวดล้อมในบ้านเราสะอาด สุขภาพของเราก็จะดี เราก็จะมีความสุข ฉะนั้นนะคะเด็กๆต้องช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้รู้จักการดูแลสิ่งแวดล้อมไปแล้วทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านเลย พี่แพทนะคะอยากจะรู้ว่าเด็กๆมีวิธีดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างไรให้เด็กนะคะถ่ายคลิปนะคะให้พี่แพทดูคนละ1คลิป เกี่ยวกับวิธีการดูแลสิ่งแวดล้อมของเด็กๆเองไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านในบ้านเด็กๆสามารถทำได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆวิธีดูแลสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำได้ไม่ยากเลย เด็กๆช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่แพทนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเด็กๆไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย